ในคืนที่จิตใจเริ่มคลี่คลายลงด้วยธรรมะ ความจริงอีกประการหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเราก็คือ บุญนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็หายไปเหมือนควันไฟ แต่บุญนั้นเป็นพลังงาน เป็นแรงสนับสนุนที่ซึมซับลงไปในจิตใจของเรา และคอยหนุนส่งให้เราก้าวข้ามความมืดมิดของชีวิตอยู่เสมอ แม้หลายคนจะตั้งคำถามว่า ทำดีแล้วทำไมยังเจอเรื่องร้าย นี่ไม่ใช่คำถามที่ผิด แต่เป็นคำถามที่สะท้อนว่าเรายังไม่เข้าใจธรรมชาติของกรรมอย่างลึกซึ้ง กรรมเก่าอาจเป็นเหมือนก้อนหินใหญ่ที่ตกลงมา แล้วส่งแรงกระเพื่อมในสายน้ำ บุญที่เราทำใหม่ก็เหมือนการเทน้ำสะอาดลงไปเรื่อยๆ จนแม้แรงกระเพื่อมก็ยังมีอยู่ แต่สายน้ำก็ใสขึ้น ลึกขึ้น และไหลไปในทิศทางที่ราบรื่นกว่าเดิม เรื่องเล่าหนึ่งในพระไตรปิฎกเล่าถึงชายคนหนึ่งที่ฆ่าสัตว์มาตลอด แต่วันหนึ่งเมื่อเขาเห็นพระภิกษุสงฆ์เดินบิณฑบาต เขาก็เกิดจิตศรัทธาหยิบข้าวของเพียงเล็กน้อยใส่บาตรด้วยความเคารพจากใจจริง แม้จะเป็นเพียงครั้งเดียว แต่ผลบุญนั้นก็ส่งแรงถึงขนาดทำให้ชายผู้นั้นเมื่อสิ้นชีวิตแล้วไม่ตกนรก ทั้งที่กรรมชั่วมีอยู่มาก แต่ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า เพราะจิตก่อนตายถูกบุญนั้นคุ้มครองและพาไป นี่สะท้อนความจริงว่า บุญไม่เคยหายไป บุญเปรียบเสมือนเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด ถึงเราจะลืมบุญที่เคยทำ แต่บุญไม่เคยลืมเรา ลองนึกถึงชีวิตเราในวันนี้ ทุกครั้งที่เราช่วยใครสักคน แม้เพียงให้รอยยิ้ม ให้คำปลอบใจ ให้ข้าวสักคำ ให้แรงใจสักประโยค สิ่งนั้นไม่ได้สูญเปล่า แต่เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหยอดลงไปในแผ่นดินชีวิต เมล็ดเล็กๆวันนี้อาจแตกหน่อเป็นต้นไม้ใหญ่ที่จะให้ร่มเงาแก่เรายามชีวิตร้อนรุ่มในวันข้างหน้า ดังนั้นหากคืนนี้คุณหลับไปพร้อมความกังวลใจ ให้วางใจลงเถิดว่า บุญทุกอย่างที่คุณทำไม่เคยไร้ค่าเลยสักครั้ง มันกำลังคอยเก็บเกี่ยวและรอเวลาที่จะช่วยคุณ เพียงคุณอย่าหมดศรัทธาที่จะทำต่อ จงให้จิตสงบลง แล้วภาวนาตามเบาๆในใจว่า บุญที่ข้าพเจ้าทำมาแล้วทั้งหมด จงรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าในยามทุกข์และยามสุข ขอให้ใจข้าพเจ้าตั้งมั่นในความดี และไม่หวั่นไหวต่อความทุกข์ใดๆ เมื่อใจกล่าวถ้อยคำนี้ซ้ำๆไป คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังอ่อนโยนที่ค่อยๆคลี่คลายความกังวล เหมือนมีสิ่งบางอย่างโอบอุ้มและบอกคุณว่า คุณไม่ได้เดินลำพัง คืนนี้ขอให้คุณวางความกังวลทั้งหลาย แล้วฝากชีวิตไว้กับบุญที่คุณได้สั่งสมมา ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ บุญนั้นจะเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณเสมอ ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ลมพัดเอื้อยผ่านกิ่งไม้ เสียงแมลงกลางคืนขับขานคล้ายบทเพลงแห่งความว่างเปล่า เราอาจย้อนกลับมามองชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ด้วยใจที่เบาสบายขึ้น ชีวิตของเราทุกวันนี้เหมือนการเดินทางไกลที่เต็มไปด้วยบทเรียน แต่ละก้าวล้วนฝากร่องรอยไว้ในใจ และสิ่งที่สำคัญคือ เราไม่ได้เดินทางเพียงลำพัง แต่มีบุญและบาปคอยเป็นเพื่อนร่วมทางเสมอ เพียงแต่เราจะเปิดใจรับรู้ถึงพลังเหล่านั้นหรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรม เป็นทายาทแห่งกรรม กรรมเป็นแดนเกิด เป็นเผ่าพันธุ์ เป็นที่พึ่งอาศัย ถ้อยคำนี้ชี้ให้เราเห็นว่า ไม่มีใครจะมากำหนดชีวิตเราแท้จริง นอกจากตัวเราที่สะสมและสืบต่อการกระทำของตนเอง เมื่อเราเห็นชัดในความจริงนี้ เราจะเริ่มระมัดระวังใจมากขึ้น จะไม่รีบร้อนตอบโต้ด้วยความโกรธ จะไม่หุนหันพลันแล่นตามกิเลส แต่จะค่อยๆวางใจอย่างนุ่มนวล เพราะรู้ว่าแม้เพียงความคิดเล็กๆ ก็สามารถเป็นเชื้อแห่งกรรมได้แล้ว ขอให้ลองพิจารณาเหมือนการหว่านเมล็ดในผืนดิน เมล็ดเล็กๆที่หว่านลงไป หากเป็นเมล็ดแห่งความเมตตา ย่อมเติบโตเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาและผลที่น่ารื่นรม แต่หากหว่านเมล็ดแห่งความโกรธ ความริษยา มันก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ที่เต็มไปด้วยหนามทิ่มแทงใจเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า
คืนนี้เมื่อคุณกำลังจะหลับลองคิดถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันได้สร้างบุญใหม่แล้วหรือยัง ฉันได้ทำสิ่งใดที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์วาสนาในอนาคตแล้วหรือยัง คำตอบที่คุณให้กับตัวเองในแต่ละวัน จะเป็นเส้นทางที่ค่อยๆปูวาสนาใหม่ให้กับชีวิตโดยไม่รู้ตัว เมื่อเรามองย้อนกลับไปในชีวิตจะพบว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับเราไม่ได้เป็นเพียงบังเอิญ หากแต่เป็นผลของเหตุและปัจจัยที่ต่อเนื่องกันมา ทั้งจากกรรมเก่าที่เราสร้างไว้ในอดีต และกรรมใหม่ที่เรากำลังก่อร่างสร้างอยู่ในปัจจุบันนี้เอง หลายครั้งที่ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้ แต่แท้จริงแล้ว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีคำตอบในธรรมะ มีเหตุผลในเรื่องของกรรม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรม เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมใดที่ทำไว้ดีหรือชั่วย่อมเป็นของตน ข้อความนี้เตือนให้เราไม่หลีกหนีความจริงที่ว่า ชีวิตเราเป็นผลจากการกระทำของเราเอง และไม่มีใครจะมาแก้ไขแทนเราได้ นอกจากเราจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงจากการสร้างกรรมใหม่ในปัจจุบันนี้เอง แต่การสร้างกรรมใหม่ให้เปลี่ยนชีวิตไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำสิ่งยิ่งใหญ่ หรือลึกล้ำจนเกินกำลัง ในทางตรงกันข้าม บางครั้งเพียงการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในความคิด คำพูด และการกระทำก็สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้มหาศาล ลองจินตนาการว่าชีวิตก็เหมือนเรือที่รออยู่ในมหาสมุทรกว้างใหญ่ กรรมเก่าคือกระแสน้ำที่พัดพาเราไปตามทิศทางเดิม บางครั้งพาไปเจอพายุ บางครั้งพาไปพบฝั่งอันสงบ แต่ถ้าเราไม่จับพายไม่ขยับหางเสือ เรือก็จะถูกกระแสน้ำพาไปอย่างไร้ทิศทาง การสร้างกรรมใหม่จึงเปรียบเหมือนการเริ่มจับพาย เริ่มหันหัวเรือให้ไปสู่เส้นทางที่เราเลือก ไม่ใช่เส้นทางที่กระแสเก่าๆลากเราไป มีเรื่องเล่าหนึ่งในพระไตรปิฎกเล่าถึงชายคนหนึ่งที่ชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่ว่าทำสิ่งใดก็ไม่รุ่งเรือง ครอบครัวแตกแยก ทรัพย์สินสูญหาย แต่เมื่อเขาได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์จึงเริ่มต้นเปลี่ยนชีวิต ด้วยการตั้งใจรักษาศีล หมั่นเจริญเมตตา ทำทาน และฝึกสมาธิ จากคนที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ กลับกลายเป็นผู้ที่มีคนรักใคร่เคารพในเวลาไม่นาน ความทุกข์ในใจของเขาค่อยๆคลายลง เหมือนน้ำขุ่นที่ถูกปล่อยให้ตกตะกอนจนกลับมาใสสะอาด นี่คือพลังกำลังของกรรมใหม่ที่เราสามารถเลือกสร้างได้ในทุกลมหายใจ กรรมใหม่ที่ดีจะค่อยๆสะสมกำลังจนกลายเป็นเกราะคุ้มกัน และเป็นเสบียงบุญที่จะพาเราก้าวพ้นวิถีกรรมเก่า และถ้าสังเกตในชีวิตประจำวันจะเห็นว่า แม้เพียงการยิ้มให้ใครสักคน การช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆที่ไม่หวังผลตอบแทน ก็สามารถเปลี่ยนทั้งวันนั้นของเราและเขาได้ การให้กำลังใจเพียงคำเดียว บางครั้งอาจช่วยให้คนหนึ่งลุกขึ้นสู้ต่อได้ หรือแม้เพียงการให้อภัย อาจทำให้เราและอีกฝ่าย หลุดพ้นจากโซ่ตรวนแห่งความโกรธ ที่คอยฉุดรั้งมานานแสนนาน ทุกการกระทำเล็กน้อยเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์กรรมใหม่ที่เรากำลังปลูกลงไปในดินแห่งชีวิตของเราเอง และเมล็ดพันธุ์ที่ดีย่อมเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความสุข ความสำเร็จและความสงบ ดังนั้นไม่ว่ากรรมเก่าของเราจะหนักเพียงใด ไม่ว่าชีวิตที่ผ่านมาเราจะเคยผิดพลาดมากแค่ไหน เราก็ยังมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพราะในทุกลมหายใจ เรายังมีโอกาสสร้างกรรมใหม่ ที่จะพาเราไปสู่เส้นทางที่ดีกว่า คืนนี้จงพักใจให้สบาย มองความทุกข์ ความผิดหวังและความเหน็ดเหนื่อยทั้งหมด เป็นเพียงเงาแห่งกรรมเก่า ที่ผ่านมาก็ผ่านไป จงเลือกวางใจไว้ที่ปัจจุบัน เลือกทำสิ่งดีๆ ตั้งแต่คำพูด ความคิดจนถึงการกระทำแล้วชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน